มาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดัง ช่องที่รวบรวมหวยเด็ดหวยดังจากหลายๆสำนักนะคะ เอามาฝากเอามาให้ชมกันค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องนะคะได้เลขเด็ดไอ้ไข่งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 เอามาฝากเอามาให้ชมกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดไอ้ไข่งวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกค่ะ เน้นๆเลยนะคะ มาตัวเดียวเลยค่ะสำหรับเลข3ตัวงวดนี้ค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลข3ตัวนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่3ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ เลข3ตัวค่ะ เลขเด็ดไอ้ไข่งวดนี้นะคะ ขอบุญบารมีให้ลูกหลานถูกหวยรวยเบอร์ในงวดนี้ร่วมกันค่ะ สำหรับเลข3ตัวหมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าจะมีเลขอะไรบ้างค่ะ เลข2ตัวตัวแรกค่ะ เน้นๆนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ นี่ค่ะ ยังคงเป็นเลขนี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขเด็ดเลข 2 ตัวแบบตรงๆเลยนะคะ สำหรับเลขเด็ดไอ้ไข่จากวัดพระใหญ่ค่ะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขเด็ดเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับหวยไอ้ไข่ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 กับ 2 ตัวสุดท้ายเน้นๆเลยค่ะ กับเลขนี้ค่ะ ตัวแรกค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันนะคะในงวดนี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภร่วมกันนะคะในงวดนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นเลข 2 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะที่เอามาฝากกันนะคะ และอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ